เลยอะ ร้อนมากอะเดี๋ยวปอโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวขอคนขับก่อนดีกว่า โทรศัพท์ก่อนนะร้อนโทรศัพท์ร้อนแล้วความร้อนขึ้นนะแย่แล้ว โทรศัพท์ความร้อนขึ้นแย่แล้วเอาแล้ว แย่แล้วโทรศัพท์ความร้อนขึ้นนะเดี๋ยวเป่าก่อน โอเคครับเดี๋ยวเป่าสัก10 นาทีถึงจะ stop ก่อนนะฮะ ไม่กล้าออกมาแล้ว เดี๋ยวเป่าก่อนนะร้อนมากเลยตอนนี้โทรศัพท์ความร้อนขึ้นนะแย่แล้วแบตเตอรี่ร้อนนะ เดี๋ยวเอาเป่าก่อนนะ ไอ้ครับเขาสู้ได้อยู่เอาเดินมาแล้วมาแล้วปลามาแล้วเนี่ย เป่าก่อนนะร้อนละร้อนร้อน ร้อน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  นี่ครับไม่กล้าออกมาแล้ว ตอนนี้ไม่กล้าออกมาแล้ว โทรศัพท์ก่อนตอนนี้มันร้อนมาก ตอนนี้มาอยู่ FR คันแรกสุดเลย นี่ตอนนี้ในรถครับโทรศัพท์ร้อนมาก เดี๋ยวจอดเข้าไปก่อนนะเราจะไปก่อน เป่าไปด้วยครับผม จะได้ไม่ร้อนนะตอนนี้เพราะว่าเครื่องผมมันจะโดนแดดไม่ได้นะครับมันจะร้อนความร้อนมันจะขึ้น เดี๋ยวเป่าก่อนแอร์ได้อยู่ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะโทรศัพท์ร้อนก็เราเป่าแอร์ก็ได้ครับเราแก้ปัญหา เราไม่มีน้ำแข็งก็รอดไปก่อนนะ รู้สึกว่าร้อนมากเลย สอบร้อนนะคุณผู้ชม คันนี้กี่เกียร์ พี่6อ๋อ จะเป่าไปเป่านิดหน่อย จะเป่าก่อนนะเดี๋ยวถ่ายภายในดีกว่าวันนี้ เพราะว่ามันร้อนแล้ว ร้อนแล้วโทรศัพท์ร้อนนะเดี๋ยวไปถ่ายคัน2ทีเดียวเลย ยังร้อนเลย เดี๋ยวมาดูการยกดัมเดี๋ยวดูการยกดัมกันดีกว่าวันนี้ว่าอีซูซุเนี่ยยกยังไง ไปเลย ท่อทำยังไงตัดท่อพักเหรอเห็นออกตรงนั้น เดี๋ยวเป่าไป เดี๋ยวเป่าก่อนนะเอานี่เป่าก่อนยังไม่เทผมว่าเทแล้ว ภายในกว้างมากเลยครับตอนนี้อยู่ในคันนี้ ตอนนี้ร้อนมากครับคุณผู้ชมโทรศัพท์ นี่ครับตอนนี้เราอยู่คันนี้ครับ ภาพเขียวปุ๊บใช้ได้เลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมเป่าก่อน แอร์ถือว่าโอเคครับไม่ ถือว่าหนาวกำลังดีเลยหนาวเยอะเท่าไหร่กำลังดีเลย นี่จะเป็นทุกคันจะมีที่จับแบบ เผื่อใครจะขึ้นมาเรารู้สึกขึ้นไม่ไหวก็จับนี้ได้ เดี๋ยวเป่าก่อนนะยังหายยังร้อนนะเป่านิดหน่อยครับอันนี้แอร์โอเคเลย มุมมองกันดีกว่าเพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนนะตอนนี้ ขออภัยทุกคนที่ไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่าเดี๋ยวผมเป่าก่อน เดี๋ยวไปถ่ายคันสองทีเดียวก็ได้ เดี๋ยวมาดูการยกดัมครับว่าเขายกยังไงผมยังไม่เห็นนะ ไว้เอียงครับ โอ้ โอเค เขายกยังไงเนาะ ครับดูภายในครับ นี่ครับภายใน ร้อนเลยครับโทรศัพท์ร้อนครับ ว่าย เฮ้ย รอด นี่ครับการขับ ให้ดูว่าเขาขับยังไง โอ้ย เอายกดัมยังไงดูสิ อ๋อปึ๊บ อ๋อยิงตัวนี้ อ๋อ ยิงตัวเดียวตัวนี้ ยิงปุ๊บใส่เกียร์ ดันมาสุดนี่ครับอีซูซุนี่ครับ อย่าดูครับอ้าวยกเบรกมือครับ อ้าวลื่นแล้วแย่แล้วติดแล้ว แย่แล้วคุณผู้ชมครับ เป่าแล้วครับเดี๋ยวผม ด้านไงครับ ด้านไงครับเป่าแล้วไงครับ เดี๋ยวทำการดีดท้ายก่อนนะครับ ตอนนี้ยังร้อนนะโทรศัพท์ อ่ะ เอาแล้วไงครับคุณผู้ชม โอ้โห พอก่อนครับเดี๋ยวไปดูมุมล่างก่อน เอาแล้วไงครับติดแล้ว <laughs> แม่เป่าโทรศัพท์ยังไม่ทำอะไรครับติดแล้ว ยังเป่าโทรศัพท์ไม่เสร็จเลยครับแม่ เอามันลงไปยังไงอะทุกคนอ๋อล้อนี้ลงครับ แม่ ครับอ๋อล้อนี้มันลงครับผมนี่คันนี้ครับผมนั่งมา เวรแล้ว ตายเลยทีนี้ ต่อโทรศัพท์ทีเดียว อ่ะเดี๋ยวสบายดำเนินรายการเลยครับ นี่ครับติดเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับนาทีระทึกเดี๋ยวลากเลยครับแบบนี้ ได้ช็อตเด็ดไปเรียบร้อยครับ <laughs> 210ต่อโทรศัพท์ทีเดียวผมโอ้ติดเลยครับหนักผมหรือเปล่า